Welcome to Happy Farm ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มแห่งความสุข โอ้โห มีช้างม้าวัวควาย dinosaur เต็มไปหมดเลย หลากหลายสีสันด้วย ตัวแรกมาดูเลย dog dog หมา โอ้ เสียงแจ้วแจ้วเลย dog หมา Horse ม้า horse ม้า เปิดตรงนี้นะจ๊ะ พี่ม้าของเราสีน้ำตาล brown สีน้ำตาล Cow วัว พี่วัวของเรา yellow สีเหลือง buffalo ควาย ควายสีส้ม orange สีส้ม Elephant ช้าง พี่ช้างใหญ่ของเรา มีสีชมพู Pink สีชมพู และตัวสุดท้าย dinosaur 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 ของเรามีสีเขียว green สีเขียว และพบกันใหม่คลิปหน้า bye bye กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ bye bye.